Yo พี for T F F L B A Little Man กรรมการเต้ สเกต
อ่อ มากันเป็นม็อบพวกกูมาเปิดสักราชถึงกูสาดมาด้วยหมัดทำมึงช็อกอ่ะ
เกมที่กูวิน กินด้วยคะแนนแต่มึงน็อกบอกแล้วไม่มีเวลาให้มึงพัก
อันตรายมาคิวฟิลในสนามทำกูร้อน two five for life from the top อ่ะ
เทบทหน้าตักแม้ว่าใจมันไม่พร้อมมึงก็สู้ให้แค่ตายไม่มีอะไรให้ต้องย้อน ไม่มีอะไรให้มึงมองย้อนกลับมีแต่เรียงลำดับมันไปตามเลข เคยได้ยินเขาบอกว่าแพ้เป็นพระแต่กูมาเพื่อชนะไม่ได้มาตามเจ็ดพวกเราเด็กบ้านบ้านแต่ว่าอยาก
สากล นักชกคนที่หนึ่งขอเสียงตบมือต้อนรับจูนี่ กานุย โต้งเตงตุ้งติ้งต้อง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TFFL Happy Land Street Fight อี พี ที่หกนะครับทางด้านขวามือผมชื่ออะไรครับ จูนี่กนุยนะครับนักชกทางด้านซ้ายมือผมชื่ออะไรครับ ตุ้งเตงครับ ตุ้งเตงอะไรติ้งตองอะไรสักอย่างนะครับโอเค สองคนนี้จะมาชกกันในกติกามวยสากลหนึ่งยกสามนาทีนะครับเมื่อพร้อมแล้วขอเชิญกรรมการผู้ห้ามบนเวทีกรรมการนิวครับ
เราพบ เอาละ มาดูมวยสากลกันบ้างครับระหว่างพ่อหนุ่มเซเว่นนะ ที่ใส่กางเกงมวยโอ้โห โอ้โห เซเว่นสาขานี้อยู่ที่ไหนฮะบอกทีนะผมได้เข้านะฮะ ไม่เอานะ เดินเข้ามานี้ปกติเวฟไหมคะเองถามเองต่อยไหมครับ โอ้ย เออ รับรองว่ามีส้นตีนเพิ่มไหมครับ ได้นะเขามีพลังจิตใส่เพลง เอาละผมไม่นับนะ วันนี้ผมไม่มีรอยเมมเบอร์ด้วยนะจะถามอะไรนักหนาผมรำคาญ โอ้โห นะจังหวะนี้ ต้องมีลมแรงจากแขนมาบ้างโอ้โห แทงฮุกซ้ายครับ อย่าหันหลังนะอย่าหันหลังนะ อย่าหันหลังนะหันหลังทางนี้ไม่ดีนะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นโต๊ะน้ำโต๊ะเตียงต่ำแต่ตีแต่โต๊ะตาเต้นะฮะไม่ได้นะฮะ เซเว่นโอ้โห ออกเลยนะฮะ เซเว่นสาขาของแต้มจริงๆโอ้ยมียียวนจุนไปสามทีนะฮะเราก็หมอบไปก่อน ถือว่า แท็กติกของแต่ละคนนะสามารถทำได้นะครับ ไม่ผิดอะไรนะฮะ หน้าตายียวนไปมาสามแยงทรงกันได้ไม่มีปัญหานะสุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องแลกอาวุธกันนะครับผมไม่ได้แลกความหล่อหรือแลกรอยยิ้มนะโอ้ยไม่มีออกมือฮะอย่าออกมือฮะไว้เดี๋ยวค่อยไปคุยกันหลังเวทีฮะ เกมกีฬานะครับผมทำให้เต็มที่นะฮะ โอ้ย โอ้โหเพชรปานีขวาเมื่อกี้อันตรายเหมือนกันนะฮะ ต้องระวังนะครับผมเซเว่นนะฮะ โอ้ย นับไปก่อนนะฮะ กรรมการนิวจับนับนะฮะ กรรมการมาสามยกแล้วครับผม ยังไหวฮะระบบหายใจยังดีอยู่ครับผมคิดว่าสบายมากครับผมเดินกลับมาอีกทีนึงฮะ สีหน้าไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ครับผม แต่ว่ายังมีกติกาและสาสารกันรู้เรื่องนะฮะ เวลาเหลือน้อยนะครับกับเวลาอีกแค่สามสิบวินาทีสุดท้ายนะฮะ ใส่ครับผมต้องเอาฮะต้องเอาฮะจังหวะนี้ต้องเอาฮะต้องเดินเดินเดินเข้าไปเออใส่เดินเข้าไปอย่าปานีอย่าปานีอย่าปานีใส่เข้าไปเออเออเดี๋ยวค่อยไปคุยกันต่ออย่างเดียว สิบวิสุดท้ายฮะสิบวิสุดท้ายเจ็ดหก ห้าสี่ สามสองหนึ่งหมดเวลาขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยเลย
มากันเป็นม็อบ พวกกูมาเปิดสักราชถึงกูสาดมาด้วยหมัดทำมึงช็อกอ่ะ
เกมที่กูวิน กินด้วยคะแนนแต่มึงน็อกบอกแล้วไม่มีเวลาให้มึงป๊อต
อ่ะ อันตรายมาคิว ฟิลในสนามทำกูร้อน two five for life on the top อ่ะ
เทบทหน้าตักแม้ว่าใจมันไม่พร้อมมึงก็สู้ให้แค่ตายไม่มีอะไรให้ต้องย้อน